ไปมาดูนี่มาดูนี่เลย มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆรถคันนี้รับจบไม่ต้องเจ็บ เพราะคอนเซปต์ของเราคือ รับซื้อรถราคาสูงจาก PP Auto Car พบกับ Fortuner 3.0 Turbo D4D ไปดูกันเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปที่สุดในรุ่นของ Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2010 โดยรวมของตัวนี้นะครับ มีชุดแต่งของล้อและดิสเบรกนะครับ เป็นตัว 2 pot นี่ล้อแบบนี้เลย นี่แม็กแต่งแบบนี้ฮะ จานเบรกเนี่ยเต็มๆล้อแบบนี้เลย ไม่ใช่จานจาไก่นะ แต่เป็นจานล้อรถนี่แหละครับผม โดยรวมตัวนี้เป็นรุ่น 3RD Sportio เป็นตัวท็อปนั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูต่อไปเลยครับ ด้านในภายตัวรถก็โอ้โหเดิมๆมาให้แบบนี้มีชุดเสียงในการเล่นวิดีโอหรือเล่นเพลงเนี่ยก็เดิมๆคลาสสิกเลยครับ มีลักษณะของลายไม้คอนโซลแบบเนียบๆแบบนี้มาให้นะครับ มีmultifunction มาให้มีcruise control มาให้ด้วยนะ เลขไมล์ของคันนี้ครับ ไม่ใช่น้อยไม่ใช่เยอะครับ 100,000 ต้นๆครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูตอนหลังกันเลยดีกว่า ห้อง legroom ด้านหลังก็มีลักษณะที่กว้างนะครับ นั่งได้สบายเบาะปรับได้นอนได้อย่างดี พิเศษกว่านั้นครับ มีแอร์ด้านบนมาให้แบบนี้ครับ พ่อพ่อแม่แม่เพื่อนๆน้องๆ คนในครอบครัวก็จะไม่ร้อนอีกต่อไป เพราะเขามีแอร์มาให้ทั่วรถแบบนี้ ลักษณะพรมหรือเบาะเขาก็มีมาให้เดิมๆเก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยครับ เราอยากไปดูบั้นท้ายของรถตัวนี้แล้วใช่ไหมงั้นไปดูกันเลยครับ ด้านท้ายก็มีห้องสัมภาระแบบนี้เลยครับ จะสามารถปรับเบาะนั่ง 2 ตัวนี้ได้อีกเพิ่มเติม เป็นรถ Fortuner รถครอบครัว ที่นั่งได้ถึง 7 8 9 10 คนเลยนะ โอ้โห มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า ไม่เวอร์หรอกครับ Fortuner เขาทำได้ Toyota Fortuner ในปี 2010 ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย ตัวนี้มากับขุมพลัง 3.0 ลิตรดีเซล D4D Fortuner 3.0 ตัวนี้คือพละกำลังเขาแรงเหลือไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย ลุยน้ำลุยทะเลเขาไปได้หมดครับ เรามาดูภายในห้องเครื่องใกล้ๆกันเลย ภายในห้องเครื่องก็ใหม่กริบครับ มีการเก็บงานนะครับ รอยหนูกัดแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ผมก็หาไม่เจอเลยนะ เพราะว่าเขาไม่มีของพวกนี้เลย เพราะว่าเจ้าของเก่าซึ่งดูแลรถมาอย่างดี แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ ภายในคือใหม่เอี่ยมทุกส่วนขัดให้อย่างหมดจดครับ